โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ <laughs> ก็ต้องขอโทษนะครับที่ห่างหายไปเลยอัปเดตมานะครับ หายไปเป็นอาทิตย์นะครับ ก็สาเหตุ ก็นอนเยอะนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ห่างหายกันนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวจะกลับมาแล้วนะครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆที่หายไปหลายวันคลิปก็ไม่ได้ลงไม่ได้มา stream เลยต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนี่หนวดก็เริ่มจะขึ้นละ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ วันนี้ผมจะมาทำคุกกี้ challenge นะครับ ตัวละคร ตัวใหม่นะครับ ตัวละครตัวใหม่นะครับ จะเป็นตัวละครผมลืมชื่ออีกแล้ว <laughs> นี่เลยนะครับ จะเป็นตัวละคร ล่าสุด จะเป็นตัวละครรถเชอรี่บอลนะครับคล้ายๆแบบนักตบวอลเล่นะครับเนาะผมไปลองเล่นมาแล้วนะครับ ก็ใช้ของค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่ต้องเล่นด้วยฝีมือนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคุกกี้ challenge ผ่าน diamond พอผ่าน diamond เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมอะนะครับ กลับมาทำอะไร <laughs> นะฮะก็นี่เลยนะครับ ผมได้เล่นมาคร่าวๆแล้ว คือมันขาดประมาณ 200,000 300,000 มันก็ได้แล้วนะครับ เนี่ย คือเราต้องทำให้ได้ 415 ล้านนะครับ แต่เอ้า เนี่ยนะครับ ผมทำได้ 414 ล้านแล้วนะครับ ก็จะใช้เป็นสัตว์เลี้ยงเวล2นะครับคุกกี้เวล7นะครับ candy เวล5นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมองว่า candy เวล5เนี่ยมันทำง่ายแล้ว เพราะว่ามันการันตีนะครับสำหรับคนที่ยังเพิ่งกลับมาเล่นหรือว่าใครไม่รู้นะครับ การตีวัตถุดิบ candy เนี่ยไม่ว่าจะเป็น epic common rare หรือว่า legendary เนี่ยตีการันตีหมดนะครับ ก็คือติด 1 ครั้ง ตี 1 ครั้งติด 1 ครั้งติดตีกี่ครั้งก็ติดตลอดนะคล้ายๆ legendary นะครับ ติดทุกครั้งที่ตีนะครับ ก็ใช้ของใช้ผงน้อยมากขึ้นนะครับทำให้เราใช้ทรัพยากรน้อยมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องไม่นั่งเสียเพชรเอาไปซื้อวัตถุดิบมาตีให้มันตันนะครับ ก็เก็บแค่ผงพอนะครับ หรือไม่ถ้าใครแบบอยากจะรีบๆเอาเพชรไปยัดเพื่อจะตีก็ได้นะครับ เพราะว่าผมแนะนำว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่าเราเสียเพชรไปฟรีแล้วมันไม่ได้อะไรเลย คือมันเสียเพชรไปแต่มันก็ติดแน่นอน 100%ก็ยอมเสียเพชรได้นิดหน่อย แต่ไม่ต้องไปเสียเยอะหรอกนะครับค่อยๆเก็บผงเอา ก็แลกตาม breakout แลกตามเก็บกิจกรรมอะไรพวกนั้นไปนะครับ ก็สมบัติที่ผมไปเล่นมา ผมเล่นในมือถือนะครับ ก็จะเป็นไข่ชุบนะครับ จะมีสมบัติไข่ชุบนะครับ ถ้ายิ่งได้เวล7ทุกสมบัติเนี่ยยิ่งดีนะครับ ไข่ชุบแล้วก็จะเป็น หมีโซออนนะครับหมีโซออน แล้วก็หมีตาประทับเอาหมีโซออนก่อนละกันนะครับ เนี่ยแล้วมันหาสมบัติไม่ค่อยจะเจอด้วย <laughs> พิมพ์ก็ได้นะครับ นี่นะ ถ้าเราหาไม่เจอเราพิมพ์เอานะครับ แล้วก็เยลลี่ตราหมีนะครับ นี่เลยนะครับ จะใช้ทั้งหมด 3 สมบัตินี้ด้วยกันเลยนะครับ ก็จะใช้ประมาณนี้เลย ถ้ายิ่งได้เวล7ทุกสมบัติยิ่งดีนะครับ แต่ถ้าใครที่สมบัติไม่ครบเวล7นะครับ ผมแนะนำว่าให้ปั้นนะครับคุกกี้เนี่ยนะครับ เป็นเวล8นะครับ ไม่ก็เวล9นะครับ เพราะว่าที่เอาไข่ชุบมาเนี่ย เพราะว่าจะได้ทำให้ใช้ skill รอบสุดท้ายของคุกกี้รสเชอร์เบอรี่นะครับ คุกกี้รสเชอร์รี่บอลนะครับ เชอร์รี่บอล ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราอัพเป็นเวล8หรือเวล9เนี่ยเราจะถอดไข่ชุบออกนะครับ ถอดไข่ชุบออกเนี่ยถามว่าจะเอาเป็นสมบัติอะไรแทนนะครับ ก็เอาเป็นสมบัติหมีก็ได้นะครับ เอาเป็นพวกถั่วก็ได้นะครับ หรือจะเอาสมบัติทำแต้มอะไรก็ได้ ผมว่าน่าจะผ่านชัวร์ๆนะครับเนาะ เอาเป็นล่าสุดนะครับ อ่ะนี่นะครับล่าสุดเนี่ยใส่เป็นสมบัติหมีอะครับเพราะว่าด่านเนี้ยเยลลี่หมีมันเยอะนะครับเยลลี่หมีมันเยอะใส่เป็นถั่วชุบถั่วใจแอนก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นสมบัติทำแต้มยิบย่อยพวกนี้ก็ได้ หรือจะเป็นสมบัติฟรีที่เขาแจกก็ได้นะครับเนาะพวกสมบัติทำแต้มที่เขาแจกหนังสติ๊กนะครับหนังสติ๊กพวกอะไรอ่ะนะครับที่เขาแจกนะครับเนี่ยหนังสติ๊กอะไรพวกเนี้ยนะครับที่เขาแจกเมล็ดลูกพีชอะไรก็ใส่ไปทำแต้มเพิ่มนะครับเนาะอย่าลืมนะครับสำหรับคนที่เวล8เวล9นะคุกกี้นะครับไม่ต้องใช้ไข่ชุบนะครับเพราะว่าผมเอาไข่ชุบมาให้มันใช้ skill รอบท้ายทันเฉยๆนะครับเนาะอ่ะกดกันเลยนะครับพูดเยอะละ <laughs> ต้องพูดเยอะๆหน่อยนะครับหายไปนานนะครับเดี๋ยวจะไม่ชินมาโอเค skill ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือกระโดดตบ volley นะครับนี่เลยก็ได้คะแนนมานะครับชุบ โอเค อ่ะ จะมีจุดหนึ่งนะที่แบบผมแบบต้องระวังกันทุกคนนะคือหลายคนอาจจะพลาดผมเล่นตอนแรกก็พลาดนะครับด้วยความที่แบบผมเหยียบปุ่มเมื่อกี้ใครเห็นปุ่มเมื่อกี้ไหมที่มันเหยียบแล้วมันจะมีเยลลี่เด้งอ่ะแล้วผมมาเหยียบอันเนี้ยแล้วผมลืมกดสไลด์แล้วก็ชนนะครับ <laughs> โดนหลอกโดนหลอกนะครับก็ระวังตรงนี้นิดนึงนะครับโอเค ชึบนี่แหละครับสไลด์บ่อยๆหน่อย วอลเล่ตบนะครับสวยเลยนะครับชึบ ต้องเก็บให้ละเอียดนะครับทุกคนเพราะว่าคะแนนมันค่อนข้างที่จะพอดีนะครับแต่ถ้าเก็บไม่ละเอียดจริงๆก็อัพเป็นสัตว์เลี้ยงเวล4ก็น่าจะได้กันแล้วนะครับถ้าเล่นเซตนี้นะเล่นเซตผมก็สัตว์เลี้ยงเวล4ก็เล่นได้แล้วนะครับ ชึบโอเค อ่ะ โอเคนะครับก็ตัวละครนี้นะครับถามว่าน่าปั้นไหมนะผมก็ยังบอกว่ายังไม่น่าปั้นนะครับก็ยังแนะนำว่าให้ปั้นตัวละครลิ้นจี่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าลิ้นจี่ยังคลองอยู่นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าลิ้นจี่เนี่ยน่าจะอยู่แบบเนี้ยอีกสักเดือนนึงนะครับไม่ก็เดือนกว่าๆนะครับอีกประมาณ 2-3 แพทนะนั่นถึงน่าจะโดนแบบตัวละครเริ่มมาแบบมาตบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองว่าเอ้ยเราจะปั้นอะไรดีผมเนี่ยยังแนะนำว่ายังเป็นลิ้นจี่อยู่นะครับตัวละครนี้เหมือนแบบเป็นตัวละครน่ารักน่ารักดีกว่านะครับเนาะเป็นตัวละครน่ารักใครจะปั้นก็ได้ไม่ปั้นก็ได้นะครับแต่สำหรับคนมีของเนี่ยผมแนะนำนะครับว่า คนที่มีของเนี่ยปั้นได้แต่คนที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่ๆหรือว่าไม่ค่อยมีของเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเมื่อกี้ผมเหยียบไอ้แป้นไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกผมเหยียบตรงไหนไม่ทันเดี๋ยวผมมาใหม่นะครับ <laughs> เดี๋ยวตัดมาให้นะครับ มันขาดไม่ได้เลยต้องเล่นนิดเขาเรียกว่าต้องเล่นให้มันแบบละเอียดนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคนะครับมาน่าจะเป็นช่วงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรครับตอนเรากระโดดตบบอลเล่เนี่ยมันจะมีสีเขียวๆให้เราเหยียบนะครับถ้าเราเหยียบแล้วมันจะมีเยลลี่เนี่ยนะครับเมื่อกี้เลยที่พุ่งมานะครับจะเป็นเยลลี่เด้งเข้ามานะครับทำให้เราได้คะแนนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะ มันค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับผมแล้วก็เก็บไปเลยนะครับ ชึบ ตรงนี้เก็บละเอียดได้ยิ่งดีนะครับเพราะคะแนนมันนิดเดียวเองอะนะครับเก็บ bonus time ละเอียดได้ก็เก็บนะครับชึบชึบ เก็บละเอียดได้ยิ่งดีค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เซียน นะ <laughs> ใครที่เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็เก็บมาเลย อาจจะมีพลาดนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับพลาดนิดนึงถ้ามันไม่ได้ก็ไปเล่นกันใหม่นะครับเนาะเล่นกันสัก5 เกม 10 เกมน่าจะได้กันแล้วน่าจะชินกันแล้วนะครับ โอเคนะครับพยายามเหยียบสีเขียวๆไว้นะครับเพราะว่าไอ้ปุ่มเขียวๆเนี่ยมันจะเป็นมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะ เด้งเยลลี่มาให้เรานะครับ ต้องพยายามเหยียบไว้โอ้โหชนอีกแล้ว <laughs> โอเคนะครับก็พลาดนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ <laughs> ไม่ได้จับนาน ไม่ได้จับนานพลาดอย่างเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับที่เดิมโอเคนะครับพออาจจะ มาครับมาทุกคนโอ้โห ต้องยื้อ skill นี้ให้ติดนะครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับ โอเคนะครับยื้อ skill ติดแล้วมาลุ้นกันว่าจะได้คะแนนหรือเปล่า <laughs> ว่าจะสำเร็จไหมนะครับอย่าลืมเหยียบสีเขียวนะครับ เนี่ยมันจะขาดประมาณเนี่ยนะครับนิดหน่อย โอเคนะครับผ่านเรียบร้อยโอ้โห ผมจะร้องไห้ ได้415ล้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ก็ มันยากนิดนึงนะครับด้วยความที่มันแบบยื้อเนี่ยเห็นไหมผมเล่นแบบ10กว่ารอบเลยอ่ะแล้ว คือในคลิปเนี่ยนะครับคืออาจจะเห็นผมแบบ 5-6 นาทีนะแต่ที่ผมอัด คลิปนะตอนเนี้ยนะครับมันประมาณ20กว่านาทีเลยนะ <laughs> เดี๋ยวผมไม่ตัดเอานะครับก็คือมีเล่นพลาดบ้างแล้วก็มีแบบยื้อ skill สุดท้ายไม่ติดนะครับต้องกระโดดดีๆนิดนึงนะครับก็ผ่านมาแล้วรับของรางวัลมาเลยนะครับ <laughs> ถือว่ายากพอสมควรนะครับยากพอสมควรเลยนะครับก็ มันอาจจะง่ายแหละสำหรับคนที่ฝึกมาแต่ผมแบบเพิ่งมาเล่นเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็มาเล่นมาอัดคลิปเลยนะครับก็เลยอาจจะยากๆหน่อยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวใครที่แบบ รออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่ม stream ให้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามอยู่นะครับ ไม่รู้คนหายไปหมดหรือยังนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ ผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ